ครับวันนี้ก็มารีวิวเครื่องรุ่น R สาม ให้ลูกค้าจังหวัด นครราชสีมานะครับ เป็นมอเตอร์สองแรง สายพานคู่นะครับ รุ่น R สาม ซึ่งจะทดสอบกับ ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยที่มีใย ใยเยอะเลยนะครับ ถ้าถ้าเครื่องไม่ดี จะสับไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ คือมัน เป็นเครือแล้วนะครับ มีลูกแล้ว ถ้าเครื่องไม่ดีก็สับไม่ขาดนะครับ โอเคเรามาทดสอบดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ชิ้นงานนะครับ บางๆเลย บางๆสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับใยของมัน ถ้าถ้าหนึ่งใบมีดไม่คม สองใบมีดไม่ดี มันจะสับไม่ขาดเลยนะครับ มันจะออกเป็นใยเป็นใยออกมา โอเคนะครับ ตัวนี้ทดสอบผ่าน นะครับ บางนะครับ บางๆเองนะครับ นี่เห็นไหม สวยงามนะครับ ตัวนี้ให้หมูให้อะไรก็ได้ครับ ตัวนี้หมูก็กินได้แล้วครับเนี่ย งานเนี่ยเห็นไหม หมูไก่กินได้นะประมาณนี้ โอเคครับผม